เอามาดูตานี้ครับพี่เว่ยเฉียงครับแหมมีแจ็คกับ7ในมือนะครับ พี่เว่ยหลงนะฮะมีคิงกับ7ในมือ แหมมาเลเซียทั้งนั้นออกเสียงชื่อ อ้าวโอ้โหไม่เอาหมอบไปเลยครับพี่มิกิต้าครับมีเอทกับแจ็ค แหมถือว่าเป็นไพ่ในมือที่ค่อนข้างสูงครับพี่มิกิต้า นะจากประเทศ อะไร เบลารุสหรือเปล่าเห็นธง <laughs> เอาไงดีครับพี่มิกิต้า แม่หน้าตัดตัวเองมีถึง800,000 กว่าครับ bet ไปครับ raise ไปเลยครับ 70,000ครับพี่อารอนมีคู่9ในมือครับ พี่อารอนจากประเทศสหรัฐอเมริกาครับ เจอพี่มิกิต้า raise มา 70,000 เกมา 70,000ครับ call ไปครับ 70,000พี่แดนนี่จากฮ่องกงครับบอก กูไม่เอาครับพี่พอว่าไงครับพี่พอบอกกูก็ไม่เอาครับหมอบครับแล้วก็ลุกเลย <laughs> หมอบปุ๊บลุกปั๊บครับเอาละครับดวลกันแล้วครับพี่มิกิต้ากับพี่อารอนครับ ดูฮะ มา เอาไงดีเปิด flop แรกมาฟรืดโอ้โห มาเป็น90แหม่มนะฮะ โอ้โหพี่มิกิต้าเนี่ยลุ้น straight ได้เลยนะครับลุ้นเรียงได้เลยส่วนพี่อารอนตอนนี้เขามีตอง9นะครับในมือรวม pot นะฮะ ดูเลยครับ โอ้พี่มิกิต้าเนี่ย แม่ ดูครับ10แจ็ค ขาด king ตัวเดียวครับสำหรับทางด้านของพี่มิกิต้าลุ้น straight ครับเลยเช็คไปก่อนทีหนึ่ง พี่อารอนครับมีตอง9อยู่แล้วครับ โอ้โห bet ไปทันทีครับ 110,000ครับเข้าขู่ไว้ก่อนครับโอ้แต่พี่มิกิต้านี่รอ king ตัวเดียวเนี่ยโอ้โหถ้าได้ straight มานะครับ very good indeed เลยนะครับโอ้และยิ่งถ้าเป็น king โพดำมาเนี่ย จะเป็น straight flush ด้วยนะครับโอ้พี่มิกิต้าเลยขอคิดนิดหนึ่งครับเพราะว่าเปอร์เซ็นต์นะตอนนี้เนี่ยพี่มิกิต้าเป็นรองแค่ 2% เท่านั้นเองนะครับเปอร์เซ็นต์ชนะ เพราะฉะนั้นยังไงมีลุ้นครับแล้วไพ่ยังเหลืออีก2ใบที่ยังไม่ได้เปิดนะครับ all in ไปเลยครับไหนๆก็ไหนๆครับ where where is where where ครับลงไป 779,000 ครับตอนนี้ใน pot เนี่ยมี1,079,000แล้วครับพี่อารอนว่าไงครับ อารอนบอกอุ้ยมีตอง9ไม่กลัวหรอกแต่ต้องคิดดีๆครับเพราะว่าถ้าสมมุติว่าพี่มิกิต้าเนี่ย straight flush ขึ้นมานี่ก็เป็นเรื่องเหมือนกันนะฮะ
No.
โอ้ เอาไงดีครับพี่อารอน ใจถึงจะพึ่งได้ไหมครับ เอาไงครับพี่อารอน โอ้โห แม่ ยังไงดีครับ ยังนะยังโอ้คิดนานนะคิดนาน ผมขออนุญาตนะครับใช้สมองนิดนึงนะครับ เพราะว่า ตอนนี้เนี่ยใน pot เนี่ยโอ้โหมันมีมูลค่าสูงเหลือเกินถึง 1,079,000 นะครับ ถ้าผม all in ตามไปเนี่ย เอาไงดีครับ พี่อารอน เปิดดูไพ่ตัวเองอีกทีนึง แล้วไงครับ ยังไงดีพี่มิกิต้าก็มองครับโอ้โหดูใช้สายตามองยืนครับต้องยืนครับถึงขั้นยืนขึ้นสู้แล้วนับชิปโอ้โหพี่อารอน นับแล้วยังไง นับแล้วลูบมือ <laughs> โอ้โหคิดนานมาก โอ้พี่โอ้ไม่เห็นใจผู้บรรยายเลยไม่เห็นใจคนพากย์เลย เอาไงครับ โอ้โห ไปไหม ไปครับอ่ะไปครับไปให้หมดครับเทหน้าตักครับ all in ครับ เอาแล้วครับ ดูครับมาดูมาลุ้นกัน ฮึบ ดูครับดู11โอ้โหมาเป็น9ครับ แม่พี่อารอนตบมือเลยครับพอ9มาเขารู้แก้วครับเรียบร้อยครับโอ้โหลิเกเลยครับเนี่ยพอ9ตัวที่4มาพี่อารอนเขาตบมือแล้วเฮได้ดังลั่นเลยครับ โอ้โหบวกไปเต็มๆครับ pot นี่กินเกลี้ยงเลยครับ 1,304,000นะฮะโอ้ใครชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ